เดินทางมาตลาดเพียงคนเดียว เลยโดนไล่ปั้มนะจ๊ะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ
อันตรายมากเลยนะมาคนเดียวด้วยนี่ก็กว่าจะถึงตลาดนี่มันก็เป็นกลางป่ากลางไพรเอางี้แล้วกันถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเนี่ยขออาสาไปส่งที่ตลาดก่อนได้ไหม
อ๋อ
พอให้คุณปลอดภัยแล้วก็ค่อยแยกทางกันก็ได้
เออคุณชื่อว่าอะไรเหรอคะเผื่อกำไรเนี่ยจะได้เรียกถูก
พี่กำไรเหรอ
ใช่ค่ะ
เหมือนบุญวาสนาของเราเลย
ทำไมอะคะ
ชื่อมันคล้องกันเลยอะ
ชื่อชื่ออะไรอะคะ
รักชาติ
ว้าว
โอ้ยคล้องกันจริงด้วยรักชาติกับกำไร รักชาติมีกำไรหรือยัง
ก็อยากจะมีกำไรอยู่
เดชะบุญกำไรมาเจอรักชาติช่วยเหลือเขาไว้
ก็อยากหาคุณ
ขอบคุณนะคะ
แต่เขาทั้งสองหารู้ไม่ว่า
ไม่เป็นไรตรง ตรงไหนหรือเปล่า
เขาคือพี่น้องกันครับ
ไม่เจ็บตรงไหนเลย นี่ รักชาติน่ะ
สุขใจเมื่อได้อยู่ใกล้แก้วตา พี่รักการดาพี่รักการดาแม่นาขาว เปิดใจนิดอย่าได้คิดฝันเฝ้า เชื่อเถิดแม่สาวที่นอนหนาวหัวใจ
เย็นยอพอที่ก็ บากลากลัวรักไม่นานรักไม่นานก็จางหายพวกเจ้าชู้อยากจะรู้อย่างไร เจ็บปวดเจียนตายน้องเห็นมากมายผ่านมา
แม่ดอกลันทมพี่ไม้ชมใช่หลอก
จริงนะ
ไม่เคยนอกคอกไม่คิดหลอกเลวไหล
ที่ให้เหตุผลน้องก็ทนรับได้ ถูกหลอกอีกรายกลัวต้องอับอายสองนา
ใจเย็นๆพี่ไม่
อะไรจ๊ะ
ได้เป็นดังว่า
จริงนะ
ขอให้สัญญาพี่ให้สัญญาแม่นา ว่า
อยากจะรักเชื่อให้รักไม่ว่ากัน จุดธูปสาบานต้องรักฉันคนเดียว
พระโมโตอะโตสมองเราสองคน
ทำได้ไหม อุ้ย
สาธุ
สาบานเลยเหรอ ไม่กลัวตายเหรอเนี่ยฮะ
แม่ดอกลันทมพี่ไม้ชมให้หลอกไม่เคยนอกคอกไม่คิดหลอกเลวไหล
ที่ให้เหตุผลน้องก็ทนรับได้ ถูกหลอกอีกหลายก็ต้องอับอายสองกัน
ใจเย็นๆพี่ไม่ได้เป็นดังว่า
ทำไม
ขอให้สัญญาพี่ให้สัญญาแม่นาวาน
อยากจะรักเชื่อในรักไม่ว่ากันจุดธูปสาบาน
เพียง
ต้องรักฉัน คนเดียว รักชาตินี่ทำอะไรเนี่ย
ใจมันพาไป
รักชาติเลยนะเจ้าชู้
กำไรไปเถอะเดี๋ยวรักชาติจะพาไปส่งนะที่ตลาดนะ
ไปจ้ะ
รักชาติ